พูดถึงงานในวันนี้หน่อย
พูดเลยเหรอฮะ
พูดเลย
พูดได้เลยค่ะ
โอเคอะแนะนำตัวก่อนไหม
ครับผม
อ่ะแนะนำตัวได้
ตัว
seven eight nine
Let's roll สวัสดีครับพวกเรา DICE
อ้าวเด็กๆวันนี้มาร่วมงานนี้เป็นไงบ้างกับโรบินสัน Super Jeans
ครับผมก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเพราะว่าปกติผมชอบใส่ยีนอยู่แล้ว แล้วก็ได้มาแบบโรบินสัน Super Jeans Week ก็แบบว่าดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็ชุดผมเท่มาก
เย้
ชุดทุกคนเท่มากดีกว่า
อ่ะแต่ละคนมาในลุคลุคไหนแบรนด์ไหนกันบ้างบอกกันสิ
ของผมมาในแบรนด์ Wrangler นะครับผมในคอลเลกชัน Legends of Wrangler อ่าก็จะเป็นแบบว่ายีนที่แบบดูเข้ากับผมดีครับผมแบบเป็นผู้ชายสะอาดสะอาด
อ่าอาบน้ำมาละร้อยรอบ
ต้องให้คนอื่นเขาพูดนะคะ
อ่าเป็นผู้ชายสะอาดสะอาด
เออสะอาดสะอาด
อาบน้ำร้อยรอบ
ผมพูดผิดไหม
ไม่ผิด
อ๋อไม่ผิดใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว
ผมกลัวพูดอะไรไม่ดีไป ครับผมประมาณรู้สึกดีใจมากวันนี้มั่นใจมากเลยครับ
ครับ ผมมากับแบรนด์ลีฮะ แต่ว่าคอลเลคชันพิเศษคือ Lee X Million Monster ก็จะมีตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักครับ ใช่ใส่แล้วแบบมีความเท่ที่แบบมีความ street art อยู่ ใช่ฮะ
ตัวนี้หน้าเหมือนพี่อเล็กเลย
น่ารักเป็นแมวนะอ่ะมันนอก
ครับ วันนี้ผมมาในแบรนด์ Gasoline and Garage ครับ ก็จะเป็น Black Jean Jacket กับ Black Jeans นะครับผม ก็จะมาเท่ๆหน่อยวันนี้ครับ ใช่อะไร
ลูกแม่
ครับก็ของโปมาในเอ่อแบรนด์ของเขาเรียกว่า Buck of Denim ครับใช่มาใน collection Set Set Zero Collection
Yes
เป็น collection ที่มีความ unisex ครับแบบว่าสามารถเอามา mix and match ได้ทำให้เราแบบว่าสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้น แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการค้นหาแฟชั่นของตัวเองในตัว
ปกติแต่ละคนชื่นชอบในการใส่ยีนส์
ใช่ครับ
แต่ละคนจะแบบชอบแนวไหนอะไรกันบ้างโปอะ
จริงๆของหนูจะเป็นคนชอบที่ใส่ยีน baggy baggy หน่อยครับตัวใหญ่ๆ แล้วก็เสื้อเสื้อผ้าตัวโค้งๆใช่เราจะดูเป็นแบบตัวเล็กๆ
ใช่ครับของผมก็ส่วนมากใส่แบบว่า baggy jeans หรือไม่ก็แบบว่าเป็น shorts ครับไม่ว่าอะไรกางเกงสามส่วน
สองสามส่วน
ใช่ใช่สามส่วนอะไรอย่างเงี้ย
ครับของผมจะเป็นแบบส่วนใหญ่ที่ใส่เลยเป็นทรงกระบอกกลางฮะแบบว่าใส่แบบ everyday look ทุกวันใช่ครับ ใส่ง่าย match ชุดง่าย
แล้วผมของโบโบเป็นคนที่แบบชอบใส่ขาสั้นอยู่แล้วแบบถ้าทุกคนแบบเพื่อนๆน่าจะรู้ว่าแบบโบใส่ขาสั้นเกือบทุกวัน แล้วก็แบบผมชอบใส่ยีนมากเพราะว่ามันทำให้แบบ match ง่ายแล้วก็แบบว่าเรียกว่าไงแบบ
ใส่แล้วหล่อ
เออดูดีแล้วกันครับผมรู้สึกว่ามั่นใจ
รอรอ
รู้สึกมั่นใจมั่นใจครับผม
หล่อนี่เพื่อนชมแล้ว
เนี่ยรอรอ
ขอบคุณนะ
เอาฝากฝากงานฝากงานครั้งนี้หน่อยลูก
ได้เลยโอโบ
นี่ไงมันถึงเวลาของผมละ
อ่าเชิด
ฝากงานฝากงานกันนะโรบินสัน Super Jeans Week
อ๋อ งั้นพี่ฝากได้ไหมอันนี้
โอเค
ได้ได้
ก็ฝากงานโรบินสัน Super Jeans Week ด้วยนะครับแบบว่ามีเป็นงานยีนที่แบบเราใส่แล้วดูเท่มากๆเลยครับ ก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
ล่าสุดก็ปล่อยซิงเกิล ล่าสุด
ใช่
ใช่เลยเนี่ย
ล่าสุด ยังไงยังไง
ยังไงคะลูก
อันนี้โอโบเตรียมมาครับโอโบเตรียมมา
เอ้ยไม่เตรียมไม่เตรียมไม่เตรียม
โอเค มาเรามาเริ่มกันเลยก็คือผมชื่อโอโบนะครับ แล้วก็ผมจะมา present ซิงเกิลนี้ใหม่ซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับผม Yes Man ครับผมเป็นซิงเกิลล่าสุดเลยนะครับ มี เอ็ม วี ให้ดูด้วยนะครับ ทาง YouTube ดูได้ใน
ดูได้ที่ไหน
YouTube Tada Labels เลยนะครับผม แถมฟังได้ทุก streaming platform ด้วยนะครับ
ใช่
ว้าว
โซเชียลมีเดียเรา
ชื่อเพลงอะไรนะ
เอาชื่อเพลงก่อน
จริงๆก็บอกไปแล้วนะครับ แต่ว่าบอกใหม่ก็ได้ Yes Man นะครับผม
ครับผม Yes Man ครับ แล้วก็โซเชียลมีเดีย
ถ้าทุกคนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นพวกเราตกก็ไม่ใช่ดิ โดนพวกเราตก
เออ
เออ
ตกอะไรอ่ะ
โดนพวกเราตกก็
ตกเลยเหรอ
ฝากไปติดตามโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยนะครับ dice dot sunlay แล้วก็ dice underscore sunlay นะครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ครับ
เลยจบเองเลย
กระแสเพลงตอบรับเป็นยังไงบ้าง
เออกระแส
แฟนๆว่าไงบ้างมี
เสียงตอบรับจากแฟน
ว่ากระแสดีมากเลยครับแบบว่าเราไปโชว์ครั้งแรกที่ T-Pop Stage ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็เฮ้ยไม่ใช่ T-Pop
T-Pop Fest
T-Pop Concert Fest ใช่เป็นครั้งแรกเราโชว์แล้วก็กระแสตอบรับดีมากๆ เป็นเพลงแบบสดใสที่ทุกคนชอบแล้วก็ฟังง่ายครับ
ครับ
เฉดเฉดรอบนี้ก็คนจะมาสดใสกัน
ใช่ครับ
ด้วยลุคต่างๆแต่ละคนก็แบบว่าเปลี่ยนลุคกัน
หนูไม่เปลี่ยน
หนูไม่เปลี่ยน
ผมรอนมาสี่ซิงเกิลแล้ว
ไม่ยอมเปลี่ยนด้วยไม่ยอมเปลี่ยนด้วย
ไม่ยอมเปลี่ยนเลย
เฮ้ย
คือติดใจผมรอนเรา
แต่หนูว่าน่าจะต้องแล้ว
เออ
ในอนาคต
เอาพี่
ผมมันขาด
พี่ไม่ได้ พี่ไม่ได้เกิดมาผมบอลเหรอพี่
โอ้ยขอบคุณ
โอ้คิ้ว
เอาไปเอาไปหนึ่งร้อยคะแนน
อ่า
แต่ละคนก็ได้มีความแบบว่าเฉด
ใช่
เฉดใหม่ให้แฟนๆได้ชม
ใช่ใช่
จากเพลงแรกเนาะที่ดูกันอันนี้ก็สดใสใช่ไหม
สดใส
สดใสครับผม
สดใสมากไหม
สดใส
สดใสมากเลยครับ
มาก
รักหวานแบบสดใส puppy love
Yeah
วัยสิบสี่
Say yes ให้เธอทุกเรื่องเลย
อ่าใช่ใช่
performance ของทุกคนก็คือไม่เคยมี drop เลย หลายๆคนบอกว่าเออพุ่งตลอด อันนี้หลายๆคนชมจริงๆรู้สึกยังไงบ้างกับความทุ่มเทของทุกคนเลย
ก็พวกเราก็ซ้อมกันหนักมากๆเลยครับ ก็
ใช่ครับ
ดีใจที่ทุกคนเห็นถึงความแบบว่าความพัฒนาของเรา ใช่ครับ เราแบบซ้อมกันหนักมากจริงๆ
จริงครับตั้งใจมาก
ใช่
เป็น challenge ของพวกเราที่แบบว่าอยากจะพัฒนาตัวเองไปในทุกซิงเกิลให้เห็นถึงแบบว่า ความก้าวกระโดดแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงครับใช่เลยอยากจะมีอะไรใหม่ ๆ หรือแบบว่าอยากลองอะไรใหม่ ๆ มาให้ทุกคนได้เห็นตลอด
ใช่
ซิงเกิลหน้าก็ต้องใหม่สดใหม่สุด
อ่าหนูไม่รู้เลย
ว้า
ไม่รู้ครับ
เอาอย่ากลัวสิ
รอ
อย่ากลัวสิ
ตอนนี้ตอนนี้รู้แค่ yes man ครับตอนนี้รู้แค่ yes
ใช่
ไม่กล้าหลุด spoil เลย
ไม่ค่ะไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มี
ตอนนี้โฟกัสที่ซิงเกิลที่สี่
ใช่ครับ
Yes man
ถึงจะเป็น yes man แต่ว่าต้อง say no ก่อน
เฮ้ย say no ไม่ได้ไม่ได้ say no เราไม่รู้เรื่อง
ไม่
อ๋อโอเค
เรายังไม่รู้
ติดตามเราติดตาม
เออรอติดตาม
หลายๆคนยังคิดถึงรายการที่แบบ on ที่เราไปทำภารกิจต่างๆเนี้ยจะมีกลับมาอีก
รายการอะไร
ต้อง
ไม่รู้เลย
ต้องรอติดตามนะต้องรอติดตาม
ครับ
โอโบหลุดอะไรออกมาเมื่อกี้
ไม่ไม่ผมถามเพื่อว่าไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
เออว่าเห็นแฟนๆเรียกร้องไง
อ่าก็ก็อาจจะมีครับในอนาคตรอติดตามดู
รอติดตาม
จริงหรือเปล่ามันก็
เฮ้ยผมไม่โกหกอยู่แล้ว
จริงหรือเปล่าพูดความจริงออกกล้องลูก
อุ้ย
อนาคตเป็นสิ่งไม่แน่ไม่นอน
ไม่แน่นอนแต่ว่าถ้าอยากรู้นะครับ ก็ไปดูโซเชียลมีเดียเราได้
ใช่มีอัปเดตมีอัปเดต
อัปเดตตลอดครับ
วนกลับมาที่เดิมอีกรอบ
แล้ววงจะแตกแล้ว
เหงื่อแตกแล้วอ่ะปล่อยน้องค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อ่ะลูกหันมานี้กันนะลูกนะสี่คนนะลูกนะอ่ะสี่นะลูกนะหนึ่งสองสาม
น่าเอ็นดู
โอเคครับ
คนมาถึงนี้ครับผมหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามต่อที่กล้องนี้ออกไปเลยมั้ย
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ภาพนิ่ง
โอ้ภาพนิ่ง
ภาพนิ่ง
ทำให้กันใจด้วยอย่าลูกเดี๋ยวเป็นลม
ว่าไหน